วันนี้นะครับท่านผู้ชม Talk2Way ขอตัดภาพนะครับไม่พูดถึงกรณีอดีตสารวัตรโจ้นะครับคนพูดกันเยอะแล้วแต่ขอให้ไปดูถึงภาพของ คนสองคน ของผู้ชายสองคนนะครับที่ทำกิจกรรมคล้ายๆกัน เรื่องมันก็เกี่ยวเนื่องมาจากกรณีที่นายธนาธรไปแข่งวิ่งนะครับที่ฝรั่งเศสแล้วก็ถูก disqualify นะครับถูกตัดออกจากการวิ่งเพราะร่างกายไม่พร้อมมันเลยทำให้ผมไปนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งครับที่ทำกิจกรรมการวิ่งเหมือนกับนายธนาธรเหมือนกันนะครับคนหนึ่งยิ่งวิ่งคนทั้งชาติยิ่งเป็นทุกข์คนหนึ่งวิ่งออกไปแต่ละก้าวคนในชาติยิ่งเป็นสุขคนคนนั้นชื่อว่าตูนบอดี้สแลมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทินชาติกุลครับ Talk2Way ครับ Talk2Way ในคลิปนี้นะครับอยากจะนำท่านผู้ชมไป พูดคุยกันใน เรื่องอื่นในประเด็นอื่นที่นอกเหนือจากเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอื้อฉาวอยู่ขณะนี้นั่นก็คือเรื่องของอดีตสารวัตรโจ้นะครับก็เอาไหนๆพูดถึงแล้วก็เอา สักนิดหน่อยนะครับว่า ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยผมได้ทำคลิปเรื่องนี้เอาไว้ว่า กระแส ความไม่พอใจที่คนไทยมีต่อตำรวจนะครับซึ่งมันสั่งสมบ่มเพาะมานานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ ควรแก่เหตุหรือไม่ควรแก่เหตุก็ตามจะทำให้เรื่องของสารวัตรโจ้นั้นเนี่ยโดยเฉพาะการที่ปรากฏคลิปหลุดออกมาเป็นหลักฐานอย่างชัดเจนในกรณีที่เขาเรียกว่าคลุมถุงดำเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงนะครับที่สะท้อนกลับไปถึงตำรวจนะครับและก็รัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับและก็อาจจะไปโหม ไปประโคมให้สถานการณ์ของการชุมนุมซึ่งถือว่าอยู่ในบริบทที่ต้องการแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนแม้ว่าจะเป็นตำรวจคนละหน่วยคนละกรมคนละกองกันนะครับก็ถือว่าถ้าพูดภาพรวมมันก็ยังคงเป็นตำรวจอยู่ด้วยกันนั่นแหละเรื่องนี้อาจจะมีส่งผลได้และยิ่งทำให้การปฏิบัติงานของตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับซึ่งในระยะหลังเปลี่ยนแผนมาทำงานในเชิงรุกมากขึ้นในเชิงที่จะไม่ตั้งรับไม่ตั้งแถวรอม็อบแต่จะเข้าไปชาร์จเข้าไปจับกลุ่มโดยใช้หน่วยเคลื่อนที่เร็วอาจจะทำงานยากขึ้นเพราะว่าขณะนี้นั้นต้องถือว่าภาพลักษณ์ของตำรวจนั้นเสียหายไปแล้วจากการกระทำของอดีตสารวัตรโจ้นะครับยิ่ง มีการออกมา แถลงนะครับแล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่า ค้านกับความรู้สึกของคนที่ชมอยู่ทั้งประเทศ ดูเหมือนกับว่าเป็นการเตรียมหรือจัดเตรียมกันมา อาจจะด้วยเหตุผลนะครับจะบอกว่าเป็นการต้องการทำให้ภาพของตำรวจนั้นไม่เสียหายยิ่งไปกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วครับผมคิดว่าเกือบจะ 95-96% เนี่ยรับไม่ได้นะครับกับภาพของการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นและส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อนะครับตามที่ปรากฏออกมาตามคำแถลงนั้นทั้งหมดตรงนี้แหละครับนะฮะแทนที่จะกลายเป็นบวกนะครับกลับกลายเป็นแรงเหวี่ยงที่อาจจะทำให้ เกิดผลลบซึ่งจะกระทบไปถึงไหนนะครับเราไม่สามารถคาดเดาได้แล้วก็ให้นึกถึงกรณีนะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วที่อเมริกาผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าเนื่องจากว่าอาจจะไม่เข้ากับสถานการณ์หรืออะไรอย่างไรนะฮะก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถือว่าได้พูดไปแล้วนะฮะว่ากรณีของอเมริกาความไม่พอใจนะครับทั้งที่มีต่อตำรวจและก็เป็นเรื่อง เหยียดผิวซึ่งมันซ้ำอยู่นั้นเนี่ยทำให้กรณีของนายจอร์จฟลอยด์นั้นเกิดกลายเป็นเหตุประท้วงลุกลามบานปลายใหญ่โตกรณีของสารวัตรโจ้ จะ ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบน้ำผึ้งหยดเดียวหรือไฟลามทุ่ง โดย การโหมประโคมการกระพือสถานการณ์ของม็อบโดยเฉพาะกลุ่มทะลุแก๊สที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 นี้หรือไม่อันนี้ต้องจับตาครับดูแล้วก็ต้องบอกว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่แม้ว่าสถานการณ์ทั้งสองเรื่องนั้นจะไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีความสัมพันธ์โดยตรงต่อกันแต่อย่างใดนั่นคือสถานการณ์ณตรงนั้นนะครับให้จบกันไปที่ตรงนั้นแต่เรื่องที่อยากจะพูดถึงวันนี้ก็คือนะครับระหว่างที่มีเรื่องของสารวัตรโจ้อยู่นี้กำลังเป็นข่าวกำลังเป็นที่จับตากำลังน่าสนใจอยู่นี้นะครับนะสังคมให้การจับจ้องอยู่นั้นปรากฏว่าเหตุการณ์ตัดภาพกลับไปที่นะครับฝรั่งเศสครับท่านผู้ชม ก็มีข่าวนะครับอาจจะเป็นข่าวที่เฉพาะคนที่ติดตามความเคลื่อนไหวของนายธนาธรนะครับนะที่สนใจให้การรับรู้รับทราบข่าวเรื่องนี้อยู่นั่นก็คือข่าวที่ ทีมที่ไปแข่งวิ่งนะครับวิบากของนายธนาธรนะครับนะด้วยทีมที่มีชื่อว่า True South นะครับ ต้องยุตินะครับและก็ออกจากการแข่งขันนะฮะ ตรงนั้นมีคนนะครับเอามา ทำนองพูดถึง นายธนาธรว่าเอาอีกแล้วนะครับแม้ทำอะไรไม่เคยทำอะไรสำเร็จทำอะไร แล้วก็แพ้มาตลอดซึ่ง ก็ทำให้เกิดเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปพอสมควรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าการบางคนก็มองว่าการไปทำกิจกรรมนะครับของนายธนาธรโดยการไปแข่งวิ่งครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้วว่านายธนาธรนั้นเนี่ยมีความนิยมชมชอบในกีฬา ประเภท extreme หรือว่ากิจกรรมที่เน้นความยากลำบากหรือกิจกรรมกีฬาที่วิบากเนี่ยเขาชอบของเขาอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรนะครับนะฮะก็ไม่ควรจะเอาเรื่องความ ไม่ชอบเรื่องการเมืองหรือไม่เห็นด้วยกับการแสดงจุดยืนหรือว่ากิจกรรมการเคลื่อนไหวในทางการเมืองของนายธนาธรนั้นเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาบางคนก็มองอย่างนั้นนะครับก็แล้วแต่นะครับก็ว่ากันไปนะฮะบางคนก็อาจจะเกลียดคุณธนาธรอยู่แล้ว หมั่นไส้อยู่แล้วนะครับก็เลยผ่านไปซะทุกเรื่องนะถ้าอย่างนั้นก็คงจะไม่ค่อยดีครับนะฮะ แต่ ผมไม่ได้มองว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับการไปวิ่งของคุณธนาธรเนี่ยแต่ผมคิดว่า โดยส่วนตัวแล้วลึกๆผมเชื่อว่าคุณธนาธรนั้นเนี่ยนะไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะไปวิ่งงานนี้อย่างจริงๆจังๆครับนะฮะเพราะว่าถ้าคุณธนาธรเตรียมพร้อมที่จะไปวิ่งอย่างจริงๆจังๆนี้นะครับการวิ่งที่เราดูนะครับที่เขาอัปเดตได้เห็นกันมาเองนะครับว่าคือระยะทางทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะฮะ อยู่ที่ประมาณ300กิโลเมตรเท่านั้นเองแต่ความสูงทั้งหมดนะครับว่ากันว่าเกือบ 20,000 เมตรเยอะนะครับท่านผู้ชมนะฮะการวิ่งขึ้นเขาวิ่งในที่ที่สูงชันเนี่ยแน่นอนครับไม่ใช่เรื่องง่ายต้องมีการเตรียม พร้อมมีการเตรียมสภาพร่างกายอย่างดีนะครับที่จะไปดำเนินการได้ซึ่งถ้ามีการเตรียมอย่างนั้นนะครับก่อนที่จะไปวิ่งก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศของนายธนาธรนั้นเราคงได้ยินข่าวนะครับนายธนาธรไปซุ่มซ้อมเตรียมการทำอะไรแบบนี้อยู่บ้างนะครับและการเตรียมนี้ไม่ใช่เตรียมวันสองวันแล้วไปวิ่งนะครับก็ต้องเตรียมฝึกกันนะครับผมไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ได้อยู่ในแวดวงกีฬาของการวิ่งแบบนี้แต่ผมเชื่อว่าต้องทำต่อเนื่องเป็นเดือนนะครับเป็นแรมเดือนเพื่อที่จะไปทุ่มเทในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับปรากฏว่าเอานะครับนี่อยากให้ดูนะครับอันนี้เขาโพสต์ไว้นะฮะก่อนที่จะถูก disqualify นะครับจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันนะครับนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตนะครับเนี่ยเข้าที่เบส1แล้วนะครับอยู่ที่กิโลเมตรที่55นะครับหรือประมาณที่56นะครับ ความสูงสะสมเนี่ยนะครับอยู่ที่ 5,402 เมตรนะครับเวลาวิ่งเนี่ยใช้เวลารวมไปแล้วนะครับ26 ชั่วโมงนะครับ54 นาทีก็คือเกือบประมาณ27 ชั่วโมงก็คือวัน กว่าๆนะครับนะฮะ อยู่ที่อันดับที่47นะครับจากทั้งหมด61 ทีมนะฮะ แล้วก็ ออกจากการแข่งขันไปแล้วนะครับ8ทีมนะครับนี่นะแล้วก็เขามีรูปให้ดูนะครับว่านี่คือสภาพของนักวิ่งนะครับ นักวิ่งอัลตร้าเทรลเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดี กับการนั่งนั่งนอนนอนนะครับบนพื้นกินอาหารก็กินจากถุงหรือจากอะไรก็ได้นะครับถอดถุงเท้าถอดรองเท้าสลับเป้ ในจุดที่เป็นจุดพักใหญ่ๆนะครับเนี่ย แล้วก็บอกว่านะครับมีคลิปด้วยแล้วก็มีคลิปที่บอกว่านายธนาธรนะครับพูดว่า เดินที139หัวใจก็ตุบๆแล้วนะครับซึ่ง แสดงนะครับคงจะไม่ได้พูดถึงหมายความว่าคงจะไม่ได้บอกว่าตัวเองไม่พร้อมนะฮะแค่เดินก็หัวใจเต้นแล้วนะฮะแต่คงจะบอกว่าเส้นทางมันชันแบบมหาโหดนี่นะครับนะแล้วก็ดูจากคลิปนะครับและก็ภาพที่ได้จากเหยี่ยวข่าวนะครับนี่เขาบอกแบบนี้ว่านายธนาธรนะครับยังดูสดใสนะครับไม่อิดโรยแล้วก็ ทีมนะครับที่เข้าไปแข่งด้วยอีก2คนนะครับก็ยังมีท่าทางท่าทีที่ไปได้อยู่นะครับเขามี3คนนะครับมีนายธนาธรนะครับแล้วก็มีคนหนึ่งก็ชื่อเอลวินนะฮะ ก็บอกว่านี่ก็ตามเชียร์กันต่อไปนะครับเขาคงมีแฟนคลับของเขานะครับนะฮะส่ง รูปส่งคลิปมาให้นะครับนี่เป็นสถานการณ์เป็นสถานภาพที่เอามารายงานตอนนั้นก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ถูก disqualify นะครับแต่หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมก็มีโพสต์ออกมานะครับก็เป็นโพสต์ที่ปรากฏในวันที่ 26 นะครับสิงหาคมนะครับบอกว่าทีมเราไม่อนุญาตให้ได้ไปต่อเพราะถูกประเมินร่างกายว่าไม่พร้อมสำหรับระยะที่เหลือนะครับแล้วก็เป็นการโพสต์โดยหนึ่งในทีมของนายธนาธรนะครับคือนายอัลวินนะฮะบอกว่าขอโทษและขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนนะครับผมและทีมทำเต็มที่แล้วจริงๆ ทีมเราไม่อนุญาตให้ได้ไปต่อเพราะถูกประเมินว่าร่างกายไม่พร้อมสำหรับระยะที่เหลือนะครับ ทีมเราไปได้ถึงระยะ 121.23 กิโลนะครับความชันรวมทั้งหมด 10,047 กิโลนะครับต้องยอมรับนะครับว่าเราไม่รู้เลยว่าเส้นทางจะยากได้ขนาดนี้รวมถึงเรื่องอาหารที่เราผิดพลาดนะครับช่วงแรกพลังงานไม่เพียงพอสภาพอากาศใน1วันที่แปรปรวนยากจะคาดเดาได้นะครับเส้นทางที่โหดและยากขนาดนี้ไม่คิดว่าจะได้พบเจอในสนามวิ่งเทรลนะครับเนี่ย1ชั่วโมงเราแทบจะขยับตัวทำระยะทางได้ยากมากร่างกายทุกคนปกติปลอดภัยดีขอบคุณทุกกำลังใจทุกช่องทางไว้ผมฟื้นแล้วจะมาไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ลงชื่อผู้เขียนก็คือคุณอัลวินซึ่งเป็นหนึ่งในทีมของนายธนาธรนะครับท่านผู้ชมก็ชัดเจนแล้วครับว่าจาก300กิโลนะครับมาได้แค่ 121 กิโลนะครับก็เกือบเกือบครึ่งทางเอาว่าอย่างกันอย่างนั้นนะครับความชันจากประมาณ 20,000 กว่ากิโลนะครับหรือเมตรผมไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกหน่วยเป็นอะไรกันแน่เนี่ยน่าจะเป็นเมตรมากกว่านะครับก็ทำวิ่งไต่ระดับไปได้ที่ 10,000 กิโล กว่าๆเท่านั้นครับก็เลยมีคนเอามาล้อนะครับนะนายธนาธรเรื่องนี้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำกันได้นะครับนายธนาธรเนี่ยเคยไปวิ่งแข่งนะครับแล้วก็เคยเล่าให้กับคนที่ทำหนังสือนะครับพอดเทสธนาธรเนี่ยฟังเอาไว้นะครับว่ามันมีเรื่องว่ามันมีรายการที่เขาไปวิ่งแข่งและเขาวิ่งไม่จบนะครับเพราะเขาบอกว่าเพราะว่าที่ไม่จบนั้นเพราะมันเกิดว่ากางเกงในเนี่ยมันบาด ไม่รู้จะพูดได้ไหมนะครับท่านผู้ชมนะถ้าพูดไม่ได้ทีมงานก็เซ็นเซอร์ออกแล้วกันนะฮะเขาบอกว่ามันบาดเป็นแผลตรงง่ามขานะครับพอบาดหนองมันก็ไหลนะครับต้องเดินกลางขาเป็นปูนะครับไปไม่ไหวนะครับ <laughs> ผมว่าเอาวะนะครับเราเนี่ยผมว่านี่คือไม่ใช่ผมนะครับนายธนาธรว่านะครับนะครับเรารู้ว่าถ้าไม่เป็นแผลเราก็จบแต่ตอนนั้นนะครับก็เข้าคนที่6นะฮะยังมีเวลาเหลือเยอะที่จะเข้าเส้นชัย cut off time มีเวลาแต่ปวดง่ามขานะครับนะหนองออกวันนั้นร้อนมากเหงื่อเยอะเค็มขอบกางเกงในเลยกัดซอก นั่นเรารู้ว่าไม่ใช่ limit ของเรามันเป็นอุบัติเหตุเตรียมการมาไม่พร้อมถ้าเตรียมดีๆนะครับไม่ใช่กางเกงในแบบนี้ผมรู้ว่าผมทำได้อ้าวนะฮะเลยมีคนเอามาล้อนะครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยไม่พร้อมนะครับไม่เข้าเส้นชัยเพราะว่ากางเกงในบาดนะฮะคราวนี้ก็ไม่เข้าเส้นชัยอีกแล้วนะครับอ้าวก็แต่ผมมองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะคือผมลึกๆแล้วผมเชื่ออย่างที่บอกนะครับว่าคุณธนาธรนั้นนายธนาธรนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะไปวิ่งจริงจังนะครับงานนี้ แหม ถึงขนาดว่าจะออกมาถีบเพดานนะครับออกมาจะบอกว่าจะเปิดประตูบานแรกนะครับสายลมแห่งการปฏิวัติมาถึงแล้วโดยมันเป็นเรื่องนะครับเรียกว่าใหญ่โตมโหฬารคิดจะพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินอะไรมันจะไม่นับประสาอะไรกับเรื่องแค่จะไปวิ่งแค่นี้ครับนะฮะผมถึงบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าการวิ่งนั้นเนี่ยเป็นแค่เหตุผลที่จะสามารถทำให้เดินทางออกนอกประเทศหรือสามารถเดินทางเข้าไปในประเทศเพื่อที่จะไปพบกับใครบางคนที่รออยู่ที่นั่นแล้วหรือไม่โดยเฉพาะนะครับนายปิยบุตรแสงกนกกุล ยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่านะครับม็อบกำลังเปลี่ยนหรือยกระดับจากการประท้วงเป็นการจราจรในกรุงเทพแบบรายวันนะครับ อาจจะยังไม่ทั่วกรุงเทพแต่ถือว่าในเฉพาะจุดในเฉพาะที่ ในเฉพาะแห่งนั้นเนี่ยมากันแล้วแบบรายวันนะครับนี่ถ้าไม่โดนเรื่องสารวัตรโจ้กลบไปก่อนเนี่ยสงสัยนะครับ 2-3 วันหลังเนี่ยก็คงจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่พอโดนสารวัตรโจ้กลบไปนะครับม็อบก็กล่อยไปเลยทีเดียวนะฮะต้องดู 29 นี้นะครับว่ากลับมาอีกหรือไม่ดูแล้วเหมือนกับว่างานนี้จะเตรียมของจะเตรียมการกันเอาไว้พอสมควรแล้วครับฉะนั้นถ้าการวิ่งการไปแข่ง นะครับไม่ได้เป็นเรื่องหลักที่ นายธนาธรต้องการที่จะทำนะครับจะไปบอกว่าเขาทำไม่สำเร็จผมคิดว่ามันก็กระไรอยู่นะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมนะครับดูเรื่องนี้เนี่ยในอีกมุมมองหนึ่งดีกว่า ผมอยากให้ดูคนอีกคนหนึ่งนะครับที่ทำกิจกรรมคล้ายๆกับที่นายธนาธรทำนะครับนั่นก็คือการวิ่งคนนั้นไม่ใช่ใครครับนะ เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับทุกคนในประเทศรู้จักเขานะครับก็คือคุณตูนบอดี้สแลมนะครับหรือว่าพี่ตูนของน้องๆหลายคนนั่นเองนะครับนะ ปี 2560 นะครับตูนบอดี้สแลม วิ่งนะครับระยะทางที่คุณตูนบอดี้สแลมวิ่งนะครับนะต้องถือว่าอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่ากิโลเมตรนะครับมากกว่าระยะทางของคุณธนาธรนะครับประมาณ 6 เท่าแต่ระดับความสูงอาจจะไม่ชันขนาดนั้นนะครับไม่มีเรื่องความสูงความชันเข้ามาเกี่ยวนะฮะคุณตูนบอดี้สแลมนะครับใช้เวลากับการวิ่งทั้งหมดนะครับ55 วันนะครับ อ่ะทบทวนข้อมูลกันให้ดูสักนิดนะครับนะฮะก็ เป็นการวิ่งในโครงการที่ต้องการที่จะระดมทุนหาเงินนะครับ ให้กับโรงพยาบาลนะครับ11 โรงพยาบาลนะครับใช้เวลา 55 วันเนี่ยจบเป้าหมายบรรลุเป้าหมายบรรลุจุดประสงค์เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ 2560 นะครับเนี่ยฮะ เป็นเวลา 55 วัน ซึ่งคนไทยต้องถือว่า ตั้งแต่ที่คุณตูนบอดี้สแลมวิ่งจากทางใต้นะครับ ขึ้นสู่ทางเหนือนั้นเนี่ย ตลอดระยะทางนะครับ 2,000 กว่ากิโลเมตรนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับท่านผู้ชม สิ่งที่เราเห็นก็คือ รอยยิ้ม และความสุขของคนไทยครับ ที่ได้เข้า ร่วม ได้มีส่วนร่วม นะครับไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของการสมทบทุนหรือเรื่องของการ ได้พบปะกับคนที่เป็นที่รักของตนเองนะครับนั่นก็คือคุณตูน ไม่ว่าจะเป็น เรื่องที่นะครับผมยังจำได้นะครับขณะที่คุณ ตูนบอดี้สแลมเนี่ยนะวิ่งผ่าน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตอนนั้นเนี่ย น้องชายของผมเนี่ยเขาเป็น กองเชียร์นะครับของทีมฟุตบอลในจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ เขาก็เอารถนะครับรู้ว่าคุณตูนรู้ว่าพี่ตูนจะวิ่งผ่านทางไหน ก็เอารถมาเตรียมรอรับเอาไว้รอรับพี่ตูน แล้วก็พรรคพวกครับก็ส่งเสียงนะครับเอากลองเอาอะไรกันขึ้นไปนะครับร้องเพลงรอพี่ตูนอยู่บนรถกระบะนะครับนะฮะทันทีที่คุณตูนบอดี้สแลมนะครับวิ่งมาถึงจุดนั้นเนี่ยแทนที่เขาจะวิ่งแล้วก็นะครับยิ้มให้เฉยๆไม่ใช่ครับนะฮะ คุณตูน วิ่งขึ้นไปบนรถครับ แล้วก็จับมือทักทายทุกคนนะครับส่งยิ้มให้ทุกคนนะครับร่วมร้องเพลงกับ ทุกคน อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่มีใครนะครับคิดว่าจะได้ใกล้ชิดจะได้ เห็นน้ำจิตน้ำใจเห็นหัวจิตหัวใจของตูนบอดี้สแลม อย่างนี้มาก่อนนั่นแหละครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับเป็นเพียง ส่วนเสี้ยวเล็กๆครับเพราะ ภาพแบบนี้คือภาพที่ปรากฏอยู่ตลอดระยะเวลา 2,000 กว่ากิโลที่คุณตูนบอดี้สแลมวิ่งไปครับ บางที่นะครับรู้ว่ามีเด็กที่เป็นแฟนคลับของวงบอดี้สแลมเนี่ยนะครับ กำลังร้องเพลงตั้งวงดนตรีเตรียมร้องเพลงต้อนรับอยู่คุณตูนบอดี้สแลมเข้าไปร่วมแจมเข้าไปร่วมร้องเพลงด้วยทันทีครับนะ ฉะนั้นนี่แหละครับท่านผู้ชมนะไม่ใช่แค่การวิ่งเพื่อบรรลุให้ถึงจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายเท่านั้นครับ แต่เป็นการวิ่งเพื่อที่จะทำให้เกิดรอยยิ้มและเกิดความสุขกับคนไทยทุกคนผมเชื่อนะครับท่านผู้ชมระหว่าง55วันในช่วงนั้นนะครับถ้าท่านยังจำได้ นั่นคือ55วันที่เรารู้สึกว่าหัวใจเราแช่มชื่นครับเราได้ตามข่าวของคุณตูนบอดี้สแลมนะครับและบางครั้งก็ต้องตกอกตกใจนะครับเพราะว่า ถามว่าทำไมต้องตกอกตกใจครับท่านผู้ชมการวิ่ง 2,000 กว่ากิโลนะครับในระยะเวลา55วันนั้นเนี่ยมีคนก็ทำข้อมูลมาให้ดูครับ เขาบอกนะครับว่าจากเบตงสู่แม่สายเนี่ยระยะทางนะครับ 2,191 กิโลนะครับอาจจะเป็นระยะทางที่มากกว่าผมแน่นอนนะผมทั้งชีวิตคงวิ่งไม่ถึงระยะทางขนาดนี้นะครับนะฮะตูนบอดี้สแลมนะครับทำสำเร็จได้ในระยะเวลาไม่ถึง2เดือนนะครับ55วัน มีบาดเจ็บต้องหยุดพักไปนะครับแต่ก็ ทำระยะเวลาตามที่วางไว้ได้อย่างเหลือเชื่อครับและก็วิ่งนะครับเกินระยะทางที่กำหนดไปอีกเพราะว่าวิ่งไปทั้งหมดนะครับ 2,215 กิโลเมตรครับ ถ้าคำนวณดูนะครับจะพบว่า ถ้านับว่า พี่ตูนนะครับวิ่งเต็มๆเนี่ย55วันเท่ากับว่า1วันเนี่ยต้องวิ่งประมาณวันละ40กิโลครับหรือเอาง่ายๆครับตลอดระยะเวลา55วันนั้นเนี่ยนะครับคุณตูนบอดี้สแลมวิ่งมาราธอนทุกวันครับท่านผู้ชมวิ่งมาราธอนทุกวันนะครับเนี่ย40กิโลวิ่งทุกวันนะครับอ้าวมีข้อมูลในส่วนอื่นอีกครับที่เดี๋ยวเอามานำมาให้ดูกันนะครับนะฮะนอกเหนือจากเรื่องของการนะครับเปรียบเหมือนว่าต้องวิ่งมาราธอนนะครับ40กิโล ต่อเนื่อง55วันแล้วเนี่ยนะครับไม่นับเรื่องรอยยิ้มเรื่องความสุขที่ได้นะฮะเรื่องของเงินนะครับบริจาคเรื่องของการสมทบทุนเนี่ยตั้งเป้าไว้700ล้านครับนะฮะคนละ10บาทนะครับนะฮะก็700ล้านนะฮะ แต่ยอดนั้นทะลุไปถึง 1,228 หรือ 29 ล้านนะครับโดยประมาณนะฮะแล้วก็ได้มอบให้มูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ และยังมีนะครับการ ใช้รองเท้าไปทั้งหมดนะครับ12 คู่นะฮะ12 คู่ เอารองเท้านี้มาประมูลนะครับได้เงินบริจาคมาอีก 6.67 ล้านบาทนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะฮะ การวิ่งของตูนบอดี้สแลมนะครับทางฝ่ายพวกที่บอกว่า ชังชาตินะครับตอนนั้นก็ออกมากันแนะกันแหนต้องออกมาอะไรยังไงนะครับแต่ ผมเชื่อครับว่าเสียงกันแนะกันแหนนะครับเสียงออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแซะจะอะไรยังไงก็ตามนะครับมันกลบรอยยิ้มและความสุขของ คนนะครับที่ได้พบเห็นนะครับที่ได้พบเจอกับคุณตูนบอดี้สแลมในช่วงระยะเวลา 55 วันนั้นเนี่ย มันไม่สามารถกลบไปได้หรอกครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับสิ่งที่ตูนบอดี้สแลมทำนะครับไม่ใช่แค่วิ่งไปให้ถึงเป้าหมายหรือว่าจุดหมาย ปลายทางเท่านั้นไม่ใช่แค่วิ่ง ให้ได้ยอดเงินบริจาค ตามที่ตัวเองต้องการเท่านั้นครับสิ่งที่สำคัญกว่าเป้าหมายคือการวิ่งให้ครบระยะทางหรือสิ่งที่สำคัญกว่าการได้เงินบริจาคครบตามเป้าที่ตั้งเอาไว้นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้สำคัญมากไปกว่าสิ่งที่ได้จากระหว่าง ทาง ที่คุณตูนบอดี้สแลมได้ทำเอาไว้ครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ความสุขที่ได้กำลังใจที่ได้นะครับรอยยิ้มที่ได้จากการวิ่งของคุณตูนนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่มีมูลค่าครับแต่ในขณะเดียวกันมันประเมินเป็นมูลค่าใดๆไม่ได้ด้วยซ้ำครับมันยิ่งใหญ่นะครับมันเป็นสิ่งที่แสดงถึงหัวจิตหัวใจแสดงถึงพลังของคนคนหนึ่งที่ต้องการที่จะ ใช้ชีวิตใช้ความลำบากลำบนนะครับผมย้ำนะครับวิ่งมาราธอนทุกวัน 55 วันต่อเนื่องกันนะครับนะ ถ้าเปรียบเทียบกับความยากลำบากที่คุณธนาธรนะครับต้องวิ่งไปแข่งกีฬาวิบากเนี่ยถามว่ามากน้อยกว่ากันอันนั้นผมไม่ทราบครับแต่ผมรู้ว่าถ้าวิ่งมาราธอนเนี่ยทุกวันระยะเวลา40 กิโลทุกวัน 40 55 วันต่อกันเนี่ยอันนั้นไม่ใช่เรื่องสนุกแน่ครับแล้วก็หลายครั้งหลายช่วงนะครับที่เราพบว่า หมอต้องบอกให้ตูนบอดี้สแลมหยุดนะครับแต่หัวจิตหัวใจของผู้ชายคนนี้ครับไม่หยุดนะครับอาจจะพักอาจจะขอนะครับชะลอการวิ่งแต่สุดท้ายก็เขาลุกขึ้นมาก้าวอีกนะครับเพราะผมเชื่อครับว่าไม่ใช่แค่จุดที่หมายครับไม่ใช่แค่จำนวนเงินที่เขาต้องการครับ แต่เขาต้องการ รอยยิ้มที่ปรากฏขึ้นเขาได้รับรอยยิ้มที่ปรากฏขึ้นคนไทยที่ต้อนรับเขาได้รับรอยยิ้มที่ปรากฏขึ้น ชายคนหนึ่งวิ่งนะครับ 2,000 กว่ากิโลแต่สิ่งที่เขาได้คือทำให้ทุกคนในประเทศไทยมีความสุขได้รอยยิ้ม ได้กำลังใจจากสิ่งที่เขาทำจากความลำบากของเขานะครับนี่แหละครับขณะที่ถ้าเทียบกันก็ต้องเทียบกันนะครับว่าขณะที่คุณธนาธรนะครับไปวิ่งนะครับนายธนาธรไปวิ่งก็ต้องถือว่าทางฝ่ายที่จัดงานก็นะครับใจเด็ดนะครับนะที่ต้องบอกว่า disqualify คือไม่ให้วิ่งต่อนะครับ ด้วยเหตุผลที่จริงๆแล้วก็ ต้องถือว่าเป็นเหตุผลที่ดูแล้วก็เสียอาการนิดหน่อยก็คือว่าร่างกายไม่พร้อมนะครับนะ แต่ผมบอกให้แหละครับว่าจริงๆนะครับความ สำคัญของเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าไปถึงไม่ถึงแล้วครับมันสำคัญที่ว่าระหว่างทางที่คุณไปนั้นเนี่ยครับคุณธนาธรคุณทำอะไรได้มากน้อยเท่าไหร่มากกว่าครับนะฮะ สิ่งที่คุณจะมุ่งหมายไปให้ถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายจาก300กิโลนะครับหรือว่า ความมุ่งมาดมุ่งหมายของคุณเองนะครับหรือพรรคพวกที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นนะครับที่คิดถึงการใหญ่กันนะครับแล้วก็จะไปให้ถึงได้หรือไม่ได้นั้นเนี่ยผมไม่รู้ครับนะผมไม่ตอบไม่ได้นะเพราะนั่นคือนะครับสิ่งที่ คุณจะต้องนะครับ ทำให้สังคมได้ประจักษ์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณนั้นตั้งใจหรือคิดยังไงกับ ประเทศนี้ กับสถาบันพระมหากษัตริย์กันแน่แต่แน่นอนครับความวิบากที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันจะถือว่าไม่น้อยไปกว่าความวิบากที่คุณเจอในการวิ่งครั้งนี้แหละครับเพราะแรงต้านแรงกระทบนะครับแรงของคนที่ยังไม่ยอมรับสิ่งที่คุณคิดจะทำอยู่นั้นนะครับนะฮะไม่ว่าเขาจะเข้าใจคุณอย่างไรนะครับนะเขาจะต้องออกมานะครับและตรงนั้นเนี่ย ผมถามเถอะครับเนี่ยขนาดแค่ระยะทางการวิ่งเอาชนะร่างกายตัวเองนะครับเนี่ย คุณยัง ไปไม่ถึงที่หมายนะครับและที่หมายที่มันเกินไกลไปกว่านั้นเนี่ยถามว่าแหมนะครับผมคนหนึ่งไม่เชื่อแล้วครับว่าคุณจะทำสำเร็จนะฮะแต่ผมเชื่อว่า ไม่ใช่ผมแล้วครับคนไทยอีกเป็นจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่นะครับถ้าคุณอยากจะทำให้มันสำเร็จเขาก็จะไม่ยอมให้คุณทำให้มันสำเร็จครับ นะฮะ เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นนะครับแน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องไปให้ถึงที่หมายแล้วครับแค่คุณเริ่ม919นะครับ เดินออกไปนะครับแค่ไปให้ถึงนะครับจาก จุดที่คุณเริ่มจากความคิดมาจนถึงสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ขณะนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความแตกแยกนะครับ ความ ขุ่นข้องหมองใจนะครับความโกรธแค้นของคนทั้งชาตินะครับ คนคนหนึ่ง ทำเพื่อคนอื่นนะครับ ไม่เคยคิดถึงความลำบากของตนเอง คนอีกคนหนึ่งนะครับทำเพื่อตนเองไม่เคยคิดว่า ความลำบากที่คนอื่นจะได้รับนั้นเป็นอย่างไรผมถามเถอะครับว่าระหว่างสองคนนี้ใครกันที่ จะประสบความสำเร็จท่านลองพิจารณาดูครับขอบคุณครับ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ